I am anonymous. This is my voice for technology. สวัสดี EQ เราชื่อหนูพีชเป็นศิลปินศาสตร์ Music Producer Fashion Designer DJ แล้วก็ตอนนี้กำลัง Collective ส่วนตัวของตัวเองชื่อว่า Bangkok Radio Future ฮะ Pride Month สำหรับเรามันกลับมาอีกแล้วเดือนมิถุนายนที่เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองเนาะของ LGBTQ+ แต่สำหรับเราทุกๆ Pride Month จริงๆเราค่อนข้างรู้สึกเศร้า เพราะเรารู้สึกว่าสังคมทุกวันนี้มันเป็นสังคมที่ว่าเป็นสังคมหลากหลาย แต่ว่ามันไม่ได้หลากหลายแบบจริงๆขนาดนั้น ทุกวันนี้มันกลายเป็นว่า LGBTQ+ กลายเป็นเรื่อง trendy เนาะที่ทุกคนต้องพูดกัน ทุกคนต้องออกมาพูดต้องออกมาปกป้องหรืออะไรบางอย่างเสมอ แต่มันไม่มีใครกลับไปคิดว่าจริงๆแล้วแบบในสังคมมันยังมีคนชายขอบอื่นๆใดๆ อย่างเช่นแรงงานคนผิวสี แรงงานคนอีสาน คนพวกนี้ยังไม่ถูกไฮไลท์ขนาดนั้นในสังคมมิถุนาปุ๊บ Pride Month เราไปเดินในเมืองอย่างเงี้ยตามห้างนายทุนใหญ่ๆอ่ะก็จะมีธงสีรุ้งเต็มไปหมดทั้งที่ไอ้ธงสีรุ้งนั้นอ่ะมันอยู่บนความเหลื่อมล้ำอ่ะมันไม่ได้เป็นธงสีรุ้งที่เซิร์ฟอุดมการณ์ที่แท้จริงของ LGBTQ ทุกๆ Pride Month เราเศร้าเสมอเราไม่ได้รู้สึก celebration หรืออะไรก็ตามที่เขาพยายามจะทำให้เรารู้สึกทุนนิยมพยายามจะทำให้เรารู้สึก คือตั้งแต่วันแรกอะที่เราตัดสินใจจะเป็นศิลปินเราก็เลือกที่จะใช้ชื่อว่า นุพีช ซึ่งเป็นตัวตนที่เป็น self-creation ของเรา มันไม่ใช่ตัวตนจริงๆ มันเป็น drag persona อย่างหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อเรารู้สึกว่าในชีวิตจริงอะเราคงไม่กล้าพูดเรื่องสังคมการเมืองหรือเรื่องโครงสร้างทางสังคมหรืออะไรพวกเนี้ยเพราะเราชีวิตจริงเราก็คงจะกลัวกรอบสังคมกลัวการแบบตัดสินต่างๆอะเนาะเราก็เลยเลือกที่จะสร้างตัวตนอันเนี้ยขึ้นมามันเป็นเหมือนปีกซูเปอร์แมนของเราอะที่พอเราใส่ makeup อันนี้เราใส่วิกอันนี้เราจะสามารถกล้าที่จะพูดบางสิ่งบางอย่างที่ในชีวิตจริงๆบางทีเราก็อาจจะไม่กล้าพูดเนาะสิ่งเนี้ยมันทำให้เราย้อนกลับไปตั้งคำถามกับ queer ว่าแบบจริงๆแล้ว queer ชายขอบหลายๆคนน่ะสิ่งที่เขาต้องการมากๆในชีวิตเขาหลายๆคนก็คือการถูก recognize นะหรือว่าการที่รู้สึกว่าตัวเองถูกยอมรับหรือมองเห็นบ้างซึ่งสำหรับเราอ่ะในสังคมทุนนิยมเนาะการที่เราจะมีเสียงได้เราก็ต้องมี privilege แล้วทุกวันนี้คนก็พยายามที่จะสร้างตัวตนขึ้นมาแบบหนักมากเพื่อจะให้ตัวเองมีเสียงในสังคมอะเนาะ เราให้9ไม่รู้เยอะไปป่ะนะ <laughs> แต่สำหรับเราเสรีภาพในประเทศไทยเราค่อนข้างรู้สึกว่ามันเปิดเนาะในทางสังคมในทางวัฒนธรรมอะไรเงี้ยมันเปิดแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาด้วยความที่มันเปิดในตัวของมันนี่แหละเพราะว่าสังคมเนี้ยมันเป็นสังคมที่ยังกดขี่ LGBTQ+ ให้เป็นแรงงานอยู่ประเทศไทยมักจะถูกโปรโมทให้เป็นแบบ gay paradise LGBTQ+ friendly country อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันเปิดแค่ในทางสังคมอะเพื่อให้คนไม่รู้สึกว่าแบบแปลกแยกขนาดนั้นอะแล้วคนก็ไม่จำเป็นต้องไปแบบเรียกร้องเรื่องกฎหมายขนาดนั้นเพราะว่ามันดูเหมือนเปิดที่เราให้9คือเราให้9ในฐานะที่คนด้วยกันอะ treat คนด้วยกันรู้สึกว่าคนในบ้านเรายัง treat กันด้วยความ respectful มากกว่าในประเทศอื่นๆที่ยังมีการแบบบูลลี่ LGBT อย่างรุนแรงแต่บ้านเราก็คือในทางสังคมมันเปิดแล้วแต่ว่าในทางแบบโครงสร้างทางกฎหมายต่างๆมันยังไม่เปิดเลยมันยังปิดอยู่ คะแนนเดียว เราชอบคิดเล่นๆตลกๆเรื่องกฎหมายในไทย มันอาจจะไม่ make sense สำหรับคนอื่นนะ แต่สำหรับเราอะเรามองว่าแบบ มันดูเหมือนเปิดอะแต่แบบมันไม่ได้เปิดเว้ยมันแค่สร้างภาพว่ามันเปิดอะ เออตลกปะ <laughs> ถ้าจะพูดเรื่องกฎหมายอะเรารู้สึกว่าอย่างแรกเลยคือต้องหยุดโปรโมทประเทศไทยให้เป็น LGBTQ friendly country ก่อน เพราะทุกที่สามารถเป็น LGBTQ friendly ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ประเทศไทย ให้สัก3แล้วกัน ถ้าจะบ้าเลยอะแบบบ้าไปเลย เรารู้สึกว่าสังคมนี้ยังไม่ได้ขนาดนั้นอะเขาอาจจะรับเรื่องการแบบผู้ชายผู้ชายคบกันผู้หญิงผู้หญิงคบกันเป็นเรื่องปกติเลยอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าแบบหลุดออกจาก norm เลยจริงๆอะเราว่าเขาก็ยังไม่สามารถรับได้ขนาดนั้นนะคือเรา define ตัวเองว่าเป็น technosexual หรือว่าคนที่สามารถมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ หรือความสัมพันธ์กับเทคโนโลยีได้ คือเราจะบอกว่ารูปแบบความสัมพันธ์ของมนุษย์ในยุคปัจจุบันนะเนาะมันเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนมนุษย์ในยุคที่ผ่านมาทั้งหมดเลย เพราะว่ามันมีตัวกลางเป็นเทคโนโลยี ทุกวันนี้เราคุยกับแฟนหรือว่าเราหาเซ็กเราก็เปิดแอปเอาอะไรอย่างเงี้ยสมาร์ทโฟนแทบจะเรียกว่ามีความสัมพันธ์มากกว่าที่มนุษย์จะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ด้วยกันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่ามันเป็นเรื่องไม่แปลกที่เราจะมองความสัมพันธ์ของตัวเองในฐานะที่ตัวเองเป็น object บ้างก็ได้ เราเชื่อว่าในสังคมนี้มันมีคนหลาย ๆ คนน่ะที่ไม่ได้ถูกมองเห็นหรอก ไม่ได้มี visible ที่จะถูกมองเห็นได้ โดยเฉพาะในสังคม queer นะมันมีคนหลาย ๆ คนที่กำลังต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็ต้องการจะเปลี่ยนจริง ๆ ด้วยอ่ะเรารู้สึกว่าคนเหล่านี้ควรจะถูก respect มาก ๆ ใน Pride Month เพราะเราเชื่อว่าในสังคมใน community queer เองอ่ะก็มีคนหลายคนที่ก็ไม่อาจจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของ community เนาะคนพวกนี้น่าจะถูก respect มากกว่าคนที่ถูกมองเห็นใน community LGBTQ ด้วยซ้ำ This is my voice.